วิธีขอขมาแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ ใช้เพียงใจ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการขอขมากรรมเป็นเรื่องยาก หรือต้องทำพิธีกรรมอะไรยุ่งยาก แต่ที่จริงๆแล้ว การขอขมากรรมที่ได้ผลที่สุด คือการขอขมาจากใจจริง การขอขมาก็สามารถทำได้ง่ายๆ วิธีขอขมาแบบง่ายๆ เคยรู้สึกผิด หรือทำอะไรผิดพลาดแล้ว อยากจะขอโทษใครสักคนไหมครับ การขอขมากรรมเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ช่วยให้จิตใจเราเบาลง และความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ดีขึ้นด้วยนะครับ วิธีขอขมากรรมแบบง่ายๆ แต่ได้ผลจริง สิ่งของต้องเตรียมวิธีการขอขมากรรมกับพ่อแม่ พวงมาลัย ดอกมะลิหนึ่งพวง น้ำสะอาดเตรียมล้างเท้า น้ำอบและดอกมะลิสด หากไม่มีทั้งหมดนี้ ก็สามารถกล่าวคำขอขมาด้วยจากปากเปล่าของเราก็ได้เช่นกัน บทขอขมากรรมมีดังนี้ กายกรรมมัง วจีกรรมมัง มโนกรรมมัง โยโทโส ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลที่ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าสำนึกแล้วในกรรมนั้น ขอให้พ่อและแม่อโหสิกรรมให้กับลูกในทุกๆเรื่อง จากนั้นให้มอบพวงมาลัยที่เตรียมไว้ พร้อมกับก้มกราบแทบเท้า และเมื่อได้รับคำยกโทษ หรือคำอโหสิกรรม จากบุพการีทุกๆเรื่องแล้วนั้น ก็อันเป็นเสร็จสิ้นนั้น และบางคนอาจจะเตรียมน้ำสะอาดผสมกับน้ำอบ พร้อมกับลอยมะลิในน้ำเพื่อล้างเท้าให้ท่าน ระหว่างที่ล้างก็ขอขมากรรมกับท่านได้เช่นกัน สามารถทำได้ด้วยวิธีเช่นกันนั่นเอง อย่างไรก็ตาม บทขอขมากรรมนี้สามารถใช้ได้ตลอดทุกเมื่อ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ โดยการเตรียมและกล่าวแบบอย่างข้างต้นได้เลยนะครับ วิธีขอขมากรรมแบบง่ายๆที่ใครก็ทำได้ สำนึกผิดอย่างจริงใจเป็นพื้นฐานสำคัญของการขอขมา การรู้สึกเสียใจและสำนึกผิดอย่างแท้จริง จะทำให้คำขอขมาของเรานั้นมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น สารภาพผิดอย่างชัดเจน การบอกให้คนเราทำผิด ฟังว่าเราเสียใจและขอโทษ จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น และเป็นการเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหา สิ่งที่ควรจำ ความจริงใจเป็นสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป หากขาดความจริงใจ คำขอขมาก็จะไม่มีความหมาย ให้เวลาอีกฝ่าย การให้อภัยเป็นเรื่องใช้เวลา บางครั้งอีกฝ่ายอาจต้องการเวลาในการทำใจ อย่ากลัวที่จะขอขมา การขอขมากรรมเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ และเป็นการแสดงถึงความกล้าหาญที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง
ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ